อ่ะเป็นไงบ้างครับอันนี้ไปฟังมาแล้วตัวนี้
จากที่ไปฟังมาแล้วนะครับก็คือ
ครับผม
เสียงโอเคเลยนะครับ แต่ว่าเบสเนี่ยจะมี
ครับ
ก๊อกแก๊กนิดนึงนะ คือ จะอธิบายยังไงดี คือเบสเนี่ยมันก็ไม่ได้สุดจนเกินไปนะ แต่ว่า
ครับผม
ในบางเพลงบางแนวเนี่ยเบสก็ กลบนิดนึงแต่ผมไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่
ครับผม อ่า
นะครับ เพราะว่าเสียงเนี่ยมันถูกใจผมดีกว่า ผมก็เลยแบบเบสว่าเสียงมันดีสำหรับผม
ครับผม
นะครับ ก็เสียงจะถือว่าโอเค แล้วก็ประเด็นคือราคาตัวนี้เนี่ย 2,600
ครับ ประมาณนั้น
นะครับ ซึ่ง 2,600 เนี่ยทำเสียงได้เกรดดีๆพอๆตัว 4,000 เลย แต่ว่า มันเหมือนโดน downgrade เหมือน driver 4,000 โดน downgrade อะให้มันรู้ประมาณนั้น
ครับผม
นะครับ ซึ่งถือว่าทำได้โอเคเลย
ที่ผมไปฟังมานะคือเสียงมันดีจริงๆแหละแต่ผมมองว่าเบสมันค่อนข้างจะกลบนิดนึงอ่ะคือเบส
ยังมีนิดน้อย
ผมว่าเบสมันเด่นเกินไปแล้วบางเพลงอ่ะเบสมันไปกลบด้านย่านอื่นไปกลบความไปเรียกเหมือนไปกลบเสน่ห์เพลง
ครับ ได้ครับ
ก็
คือการที่มี driver ตัวที่เป็น dynamic ผสม balance เนี่ยบางทีบางเจ้าจูนกันไม่ดีเนี่ย มันกลบกัน
ครับผม ครับ
ก็มีนะครับแต่ถือว่าโอเค
ครับผม ครับ
นะครับ เพราะว่าได้ balance เนี่ยเข้ามาช่วยไว้
ครับผม สวัสดีครับสนุกครับ
สวัสดีครับเทนครับ
วันนี้เราอยู่กับ
ธนิยะครับ
ไม่ใช่ Soundpeats
<laughs>
รุ่นอะไรนะครับ
H1 ครับ
H1 นะครับ
นะครับไม่ใช่ H1N1 นะครับ
ถูกต้องนะครับตัวนี้ร้าน Master Gadget ส่งมาให้เราทดลองใช้กันสรุปสั้นๆก่อนเลยนะครับตัวนี้ soundpeats H1 ละครับ 3,000 เท่าไหร่ครับ
2,590 บาทครับ
soundpeats H1 2,590 บาท
ประกันศูนย์ไทย 12 เดือน
ประกันศูนย์ไทย 12 เดือน
สุดยอดเลยครับ
ครับผมหน้าตาพรีเมียมดีไซน์พรีเมียมชาร์จไร้สายได้ด้วย
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้มาเป็นแบบไฮบริด2 driver ด้วยนะครับเสียงเรียกว่าสะใจในราคา 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมาดูรีวิวกันเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับผม
เราก็อยู่กับ soundpeats H1 หูฟังจากแบรนด์ที่กำลังค่อนข้างดังนะตอนนี้
ทำไมถึงดังครับ
จาก ครับ ก็เรียกว่าไงเสียงดีคุณภาพคุ้มราคานะครับซึ่ง
อืมน้องใหม่มาแรง
ถูกต้องก็ไม่ใหม่ถึงเขาเรียกว่าก็ใหม่อยู่นะแต่ก็เริ่มดังตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
นะ ก็ตัวนี้ร้าน Master Gadget ส่งมาให้เราลองเขาบอกว่าตัวนี้เสียงมัน เกินราคา เราก็เลยมาลองกันนี่ตัวนี้หน้าตาสวยงามเชียร์เดียว
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับ
ครับผม
ก็มาดูที่หน้าตาคือตัวกล่องเนี่ยค่อนข้างจะใสใหญ่นิดนึง
ครับผม
ออกแบบมาคือพรีเมียมมากๆเลยครับคล้ายๆอีกยี่ห้อหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว S เหมือนกันนะครับแต่ราคานี่
สูงขึ้นไปอีก
<laughs> อีกยี่ห้อหนึ่งครับที่เขาเพิ่งออกตัวท็อปรุ่น4มาครับ
S
โซนี่
ซัมซุง
ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยล่ะก็เปิดฝาที่ผมไม่ชอบเลยนะ
ครับผม
คืออะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ผมมันไม่ล็อกฝา ผมชอบที่มันเปิดแล้วมันค้างไว้ได้
ก็แบบเวลาจะเล่นจังหวะดนตรีไงพี่เห็นไหม
<laughs> มันใช่ไหมเนี่ย โอเค ตัวนี้ก็ชาร์จไฟ Type C นะครับ ข้างหลังนี่ให้ดูข้างในหูฟังออกแบบมาสวย
ครับผม
เรียกว่าหรูหรานะครับ ตัวนี้หยิบออกมาให้ดูเลยดีกว่า สองตัวสองข้างโชว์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  คือเขาออกแบบมาสวยมากเลยนะ ตัวหู ทำเป็นทรงเหมือนกับหูฟังที่เป็น in-ear monitor หรูๆเลยข้างในนี้มีแบบเป็นใสๆด้วย
อ่าใช่ครับ จับง่ายนะ
ส่วนข้างหลังนะครับที่มีโลโก้เขาอยู่เนี่ยครับ ก็คือเป็นตัวทัชสำหรับสั่งงานนะครับ
อ่า
ตัวนี้นะครับก็กันน้ำด้วย IPX5
อืมเหมือนเดิมเนาะ
ก็คือคนที่ใส่ออกกำลังกายใส่ได้แบบโดนเหงื่อหรือโดนฝนปล่อยๆไม่เป็นไรไม่พัง
ครับ
ตัวนี้ก็ลองใส่ดูแล้วใส่สบายใช่
ตัวเนี้ยประเด็นคือมันใส่ง่าย นะครับแล้วก็ใส่ยาวอ่ะไม่ค่อยเจ็บหู
วิธีใส่คือยัดเข้าไป แล้วก็หมุนหมุนแบบขยับ เอียงนิดๆหน่อยๆก็มันจะเข้าล็อก
นิดเดียวอ่ะใช่ครับเข้าล็อกง่ายมากตัวเนี้ยบอกเลย
นะครับ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ไม่ธรรมดา คือเขามีซิลิโคนไอตัวปกติที่เขาแถมมาใช่ไหม
อ่า
แล้วเขามีตัวนี้มาให้ด้วย เป็นจุกโฟมนะครับ
แบบ
ยี่ห้อ Comply ซึ่งข้อดีของจุกโฟมนะครับ คือพวกนี้เขาจะเป็น Memory Foam
อ่า
พอมันเข้าแล้วเวลาใช้จะบีบมันก่อนบีบมันจะแบนเข้าไป พอใส่ปุ๊บไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะทำการคลายตัวแล้วมันก็จะเต็มหูพอดี
โอ้
มันก็จะช่วยซีลเสียงได้ดีกว่าเดิม
อื ม
ซึ่งเหมาะมากเลยเพราะว่าตัวนี้ดันไม่มี ANC หรือ Active Noise Cancellation มาให้ด้วย
อ่า ครับผม
ก็ใช้จุกโฟมไปก่อนนะครับ จุดเด่นของตัวนี้คือการเชื่อมต่อ ก็ต้องเรียกว่าขอบคุณตัวชิปเซ็ตที่เขาใช้ คือเขาใช้ตัวชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุดของ Qualcomm เลยทำให้เขารองรับเจ้าตัวAudio Codec ตัว
APTX
aptX รุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดคือ
อื
aptX Adaptive นะครับ
ม
ตัวนี้ก็เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth 5.2 นะครับ เป็น aptX Adaptive ซึ่งข้อดีของเขาอะครับ ก็คือเขาจะทำการปรับ bitrate อัตโนมัติตามคุณภาพเสียงที่เราเล่น
ครับผม
คือเสียงดีเขาก็จะดึงปุ๊บเป็นตัวคุณภาพเสียงระดับสูงระดับให้คุณภาพมาเต็ม
อ๋อ
ถ้าเราเล่นอะไรที่มันลดลงมาเขาก็ปรับลดลงมา
อืม
ซึ่งข้อดีที่เขาปรับอย่างเงี้ยทำให้ช่วยอย่างแรกคือประหยัดแบต เพราะว่าถ้าเวลาส่งข้อมูลเยอะๆเนี่ยมันจะกินแบตมากกว่า
อืม
อย่างที่2ก็คือ ทำให้สัญญาณมันเสถียรขึ้นด้วยนะครับ ขึ้นไป
ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ด้วยตัวชิปตัว aptX ตัวเนี้ยตัวชิป Qualcomm ตัวเนี้ยทำให้เขามี game mode ด้วย
โอ้ my god
ซึ่ง game mode เนี่ยเขาสามารถลด delay ลงมาเหลือแค่ 60 millisec เท่านั้นเอง
60 millisecond เท่านั้นเอง
ใช่ครับ ก็ทำเล่นเล่นเกมเนี่ย ยิงปืนเดินอะไรเงี้ยเสียงมันก็จะ sync ตรงไม่มีเพี้ยนๆนะครับ
อืม
การสั่งงานก็อย่างที่บอกครับเขาจะเป็นตัว touch นะครับ ที่ตัว
ทัชที่ข้างตรงข้างหูตรงนี้
ใช่
ปึ๊บ
ซึ่งอันเนี้ยสั่งงานได้ค่อนข้างจะครบครันเลย
และแน่นอนว่ามันมีเสียงพูดของคนด้วยนะครับ
นะครับ ก็บอกเนี่ยบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือสามารถมีแตะ2ครั้ง
อืม
เพื่อหยุดหรือว่าเล่น
ครับ
หรือถ้าแตะข้างขวาครั้งหนึ่งมันจะเพิ่มเสียง แตะข้างซ้ายครั้งหนึ่งก็จะลดเสียง
เบสิก
แล้วก็มีการแตะค้างข้างซ้ายก็จะกลับไปเพลงก่อนหน้าแกะแตะค้างข้างขวาไปเพลงถัดไป
อืม ครับผม
นะครับ แล้วก็ที่เหลือคือรับสายอะไรพวกนี้ได้ครบเลยนะครับ แล้วถ้าแตะ3ครั้งตึบตึบตึบที่ข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นการเรียก assistant
อืม
ก็คือครบเลยสั่งงานได้ครบครันอย่างที่ควรจะเป็น
ครับ
ต่อมาเรามาพูดถึงแบตเตอรี่ก่อนหรือเสียงก่อนดี
แบตก่อนแล้วกันครับ
เอาแบตก่อนนะครับ
ของดีๆไว้ข้างหลัง
ครับผม ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ดี
อืม
อย่างแรกเลย อย่างที่แบบต้องบอกก่อนเลยคือตัวหูฟังอย่างเดียวเนี่ยใช้งานได้ ใส่ปุ๊บเนี่ยฟังได้ต่อเนื่อง 10 ชั่วโมงเต็ม
โอ้ โอเค
อันนี้คือนานมากเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็สามารถชาร์จกับเคสได้ด้วยอีก 3 ครั้ง
อืม
รวมทั้งหมดเป็น 40 ชั่วโมง
ครับ
ก็คือฟังกันข้ามวันเลย
บินรอบโลกได้
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือเคสเนี่ยชาร์จเห็น Type C ใช่ไหม
อ่ะครับ
แล้วตัวเนี้ยเคสมันอะชาร์จไร้สายได้ด้วย
อ่า
มีแท่นชาร์จไร้สายเอาไปวางปุ๊บชาร์จได้เลย
แล้วถ้าโทรศัพท์เครื่องไหนมีที่สามารถย้อน reverse charge ได้
Reverse charge วางปุ๊บชาร์จได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ชอบมากเลยคือแบบอย่างเช่นอย่างนี้ผมมี 11 เงี้ย มี reverse charge ผมวางปุ๊บอย่างเงี้ย มัน reverse ให้เลยถูกต้องนะครับ
ชาร์จได้เลยอืม
อันนี้ดีมากๆ มาเรื่องเสียงดีกว่า
อ่า
ตัวเนี้ยไม่ธรรมดาพอเขามาอย่างที่บอกว่าเป็น Hybrid Driver Hybrid Driver คือมี driver 2 ตัว
เป็นตัวประเภทไหนพี่
เป็น Dynamic Driver ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็น BA นะครับ Balance Armature ของ Knowles
เจอร์อะไรมาเจอ ครับคืออย่างนี้ตัวที่เป็น Dynamic ก็จะเป็นแบบหูฟังเหมือนดอกลำโพงทั่วไปที่เราเห็นนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเด่นพวกเบส
ครับผม ครับ
นะครับส่วนพวกที่เป็น balance เนี่ย
ครับ
ต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่ว่าผู้ผลิตเนี่ยจะจูนเป็นคลื่นย่านไหนนะครับถ้าใครเคยเห็นพวกหูฟังที่แบบราคาเป็นแสนๆอย่างเงี้ยยัด
10 Driver
ใช่10 driver นะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะจูนเสียงมาให้เข้ากับเสียงสูงเสียงกลางเสียงแหลมครบทุกย่าน
ครับผม
ทำให้ยิ่งมากเนี่ยแต่ว่าถ้ายี่ห้อถูกๆ900ยัดมา10ตัวเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ นะครับแต่ว่ายี่ห้อที่แบบราคาดีๆหรือว่ามีคุณภาพเนี่ยเขาก็จะจูนคลื่นมาแบบอย่างดีเลยแหละแล้วเขาก็จะแบบโฆษณาอีกว่า
ครับผม
ตัว driver balance ของเขาเนี่ยมีทำจากวัสดุนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้มีเยอะไม่ให้เลือกอย่างนี้นี่คือ
ครับผม
driver หลักๆก็มี2อันนี้แหละ
ครับผม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับอันนี้ไปฟังมาแล้วตัวนี้
จากที่ไปฟังมาแล้วนะครับก็คือ
ครับผม
เสียงโอเคเลยนะครับแต่ว่าเบสเนี่ยจะมี
ครับ
ก๊อกแก๊กนิดนึงนะ คือ จะอธิบายยังไงดี คือเบสเนี่ยมันก็ไม่ได้สุดจนเกินไปนะแต่ว่า
ครับผม
ในบางเพลงบางแนวเนี่ยเบสก็ กลบนิดนึงแต่ผมไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่
ครับผม อ่า
นะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยมันถูกใจผมดีกว่าผมก็เลยแบบเบสว่าเสียงมันดีสำหรับผม
ครับผม
นะครับก็เสียงจะถือว่าโอเคแล้วก็ประเด็นคือราคาตัวนี้เนี่ย 2,600
ครับ ประมาณนั้น
นะครับซึ่ง 2,600 เนี่ยทำเสียงได้เกรดดีๆพอๆตัว 4,000 เลยแต่ว่า มันเหมือนโดน downgrade เหมือน driver 4,000 โดน downgrade อะให้มันรู้ประมาณนั้น
ครับผม
นะครับซึ่งถือว่าทำไว้โอเคเลย
ที่ผมไปฟังมานะคือเสียงมันดีจริงแหละแต่ผมมองว่าเบสมันค่อนข้างจะกลบนิดนึงอ่ะคือเบส
ยังมีนิดน้อย
ผมว่าเบสมันเด่นเกินไปแล้วบางเพลงอ่ะเบสมันไปกลบด้านย่านอื่นไปกลบความไปเหมือนไปกลบเสน่ห์เพลง
ครับ ได้ครับ
ก็
คือการที่มี driver ตัวที่เป็น dynamic ผสม balance เนี่ยบางทีบางเจ้าจูนกันไม่ดีเนี่ยมันกลบกัน
ครับผม ครับ
ก็มีนะครับแต่ถือว่าโอเค
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าได้ balance เนี่ยเข้ามาช่วยไว้
ครับผม ก็ เรียกว่าที่ฟังมาก็คนที่ชอบฟังเพลงนะแล้วก็อาจจะชอบเบสนิดนึงอ่ะถึงจะเหมาะผมว่าเบสมันค่อนข้างจะรุนแรงไปนิดนึง
ฟังสนุก
ใช่แต่ฟังสนุกจริงก็มาดูกันเพราะว่าราคาเนี่ยมันคุ้มมากเลยแล้วคือเสียงเกินราคาอย่างที่บอกไปนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ได้อีก40ชั่วโมง
อันนี้ผมชอบมากเลยมันอึดจริงใช้นานๆไม่มีปัญหาเลย
ได้ครับ
ครับผมก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์สั่งซื้อมาให้ของร้านที่เขาอุตส่าห์ส่งมาให้เราได้ทดลองกันร้าน
ครับ
Master Gadget
Master Gadgets นะครับ
ซึ่งอันนี้มีพลายกระซิบบอกเรามาว่าซื้อกับร้าน Master Gadget ได้ประกันศูนย์ไทย 12 ปีแล้วก็ได้แถมตัว
โอ้
เดือน
เอ้ย โอ้ผิด
12ปีเหรอพี่
<laughs> นี่ใช้กันลูกบวช
<laughs>
<laughs> ได้รับประกันศูนย์ไทย 12 เดือน แล้วก็ได้แท่นชาร์จไร้สายไปด้วยนะครับ
อ่า โอ้นะครับ
แต่ถ้าใครเข้าไปแล้ว ค้นพบว่าเขาไม่แถมแล้วก็อย่าแปลกใจเพราะผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเช็ค <laughs> อันนี้เป็นพลายกระซิบบอกผมมาอีกทีนึง นะครับก็ใครชอบหูฟังแบรนด์อึดๆเบสดึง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 
ครับผม
ไปดูกันนะครับตัวนี้ soundpeats H2 ส่วนใครมีคำถามข้อสงสัยใดๆก็ตามแต่ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยอยากคุยกับเราเฉยๆก็พิมพ์เอาไว้ได้ครับผม
อ่า ครับผม
ก็อย่าลืมใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ Channel ของเราด้วยครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ